ทักษิณทำไมถึงออกมา call out บอกว่าจะกลับมาเลี้ยงหลาน มาพูดอะไรตอนนี้ครับ อีกสองสัปดาห์เท่านั้นก็จะเลือกตั้งแล้ว ที่น่าสนใจก็คือจังหวะนี้เนี่ยเป็นจังหวะที่โพลของก้าวไกลกำลังตีตื้นพรรคเพื่อไทยขึ้นมาเรื่อยๆนะครับ แต่ล่าสุดเนี่ยโพลของสมาคมรัฐศาสตร์มหาวิทยาลัยเกษตรศาสตร์ จะเห็นว่าสัดส่วนความนิยมของเพื่อไทยกับก้าวไกลเนี่ย มันไล่กันมาติดๆเรียกว่าหายใจรดต้นคอเลยครับ ความนิยมของพรรคถ้าดูโพลของสมาคมรัฐศาสตร์ ปรากฏว่าของเพื่อไทยอยู่ที่ ยี่สิบ ปลายประมาณ ยี่สิบแปดเปอร์เซ็นต์ แต่ของก้าวไกลเนี่ยขึ้นมา ยี่สิบ ต้นแล้ว นี่แหละครับเป็นประเด็นที่เพื่อไทยเขาก็เสียวสันหลังอยู่เหมือนกัน อาจจะต้องมีการปรับยุทธศาสตร์การหาเสียง ถ้ามองในแง่ของการเมือง การที่ทักษิณพูดในจังหวะแบบนี้ แน่นอนครับ คะแนนความนิยมความน่าสนใจของพรรคเพื่อไทยก็จะกลับมาอยู่ในกระแส แต่ถ้าไม่คิดอะไรมากแหมจะมาพูดอะไรตอนนี้ครับ จะกลับมาจริงถ้าไม่ให้เกี่ยวกับการเลือกตั้ง กลับมาหลังเลือกตั้งก็ได้ นี่ก็เป็นสีสันทางการเมืองที่เกิดขึ้นนะครับ แต่อาจจะเป็นสีสันที่จุดขึ้นมาแล้ว พลิกเกม อาจจะเป็นไพ่ตายของพรรคเพื่อไทยในช่วงท้ายนี้ก็ได้ครับ แต่ต้องระวังให้ดีนะครับ เพราะทุกครั้งที่คุณทักษิณชินวัตรออกมาพูด อาจจะกลายเป็นสวิงโหวตก็ได้แทนที่จะเป็นบวกกับพรรคเพื่อไทย แต่หลายครั้งที่ผ่านมาพอมาพูดในจังหวะเวลาแบบนี้โน่นครับ คนอาจจะให้ความสนใจคะแนนนิยมอาจจะไปโผล่ที่ลุงตู่พลเอกประยุทธ์จันทร์โอชาก็ได้ ไพ่ตายใบนี้ต้องตัดสินใจให้ดีนะครับ ว่าจะทิ้งช่วงนี้หรือเปล่า